สำหรับโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนนะคะ ตัวอย่างนะคะ ครั้งแรกลุงชัยขายส้มโอเศษห้าส่วนเก้าของส้มโอที่เก็บได้ทั้งหมด ครั้งที่สองขายได้อีกเศษสี่ส่วนสิบห้าของส้มโอที่เก็บได้ทั้งหมด ยังเหลือส้มโออยู่อีกสี่สิบผล ลุงชัยเก็บส้มโอได้ทั้งหมดกี่ผลนะคะ แนวคิดนะคะ เราก็จะแบ่งส้มโอออกเป็นสามส่วนนะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกส่วนสีฟ้านะคะ ก็ให้เป็นเศษห้าส่วนเก้าของทั้งหมดนะคะ อ่ะครั้งที่สองนะคะ ก็ให้เป็นเศษสี่ส่วนสิบห้าของทั้งหมดนะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะ ที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือ เหลือส้มโออยู่อีกสี่สิบผลนะคะ วิธีทำนะคะ วิธีทำอ่ะบอกสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะว่าครั้งแรกขายได้เศษห้าส่วนเก้าของส้มโอทั้งหมด ครั้งที่สองขายได้เศษสี่ส่วนสิบห้าของส้มโอทั้งหมดนะคะ เราก็เอาสองครั้งนี้นะคะ มาบวกกันเพื่อที่จะดูว่ามีส้มโอทั้งหมดกี่ส่วนนะคะอ่ะเศษห้าส่วนเก้าบวกเศษสี่ส่วนสิบห้านะคะ ก็จะได้เศษสามสิบเจ็ดส่วนสี่สิบห้าของทั้งหมดนะคะ แสดงว่าส้มโอเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสี่สิบห้าส่วนนะคะอ่ะแบ่งออกเป็นสี่สิบห้าส่วนดังนั้นนะคะ เราก็แสดงว่าส้มโอที่เหลือเนี่ยจะเหลืออยู่ที่สี่สิบห้าลบสามสิบเจ็ดซึ่งก็คือเหลืออยู่แปดส่วนนั่นเองนะคะ เราก็มาหาดูว่าส้มโอแปดส่วนเนี่ยคิดเป็นสี่สิบผลใช่ไหมคะ จากที่แนวคิดครั้งแรกนะคะ แสดงว่าในหนึ่งส่วนก็จะคิดเป็นสี่สิบส่วนแปดก็จะมีค่าเท่ากับห้าผลนะคะ ดังนั้นนะคะ แสดงว่าสี่สิบห้าส่วนซึ่งหมายถึงส้มโอทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะคิดเป็นห้าคูณด้วยสี่สิบห้าเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าผลนะคะ ดังนั้นลุงชัยเก็บส้มโอได้ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบห้าผลนั่นเองนะคะ ก็ตอบได้เลย